สบายด
สบายดี
เอฟ ซี ทลายมานี่คนมักม่วนเนาะสิพามากินมะขามน้อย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 ควายเผือกไม่ก็มาจอบจอบสองสองที่กินเนาะนี่กับเท่าอุ้ยลุยเอามาไหมบ่หลาย มะขามน้อย อันอันอันนี้หั่นแจ่วก็บ่บ่ได้ใส่ถ้วยใส่หยังใส่เลยนะพี่น้องกินแบบธรรมชาตินะไหม อืม
แน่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 
อืม ควายควายควาย มาชนกันเลย อืม กินมะขามมากัน อืม สมชื่นใจ
เอาเส้นอย่างนี้
นะ
นั่งกินน้ำกันนี่
อืมไปมั้ง งงคนน้อง
เอากันโรบะ
มะขามน้อยกำลัง เป็นตา มั่ม
โอ้ยจำให้เลย
เอากินกับ
เปิดเปิด
รสดีแล้วพี่น้อง มันเบ้อควายพ่ออืม ส้มข้าวส้มแน่ ช่วงโควิดนี่ บ่ค่อยจะได้ออก ไปทางไหนได้ กักโจ ส้ม คือส้มไหมปะ
บอก
บ่ส้ม
มันใหญ่เลย
กินเพื่อสุขภาพ มาเริ่มเลย <laughs> มะขามน้อย รสชาติส้ม ต้มใส่กบ แม่นบะ อ้าว บ่กับบ้าเนี่ยที่ ไม่อยากกินเบิดเลย ดีโด้ก็กินเบิดคนละป๋อง สามคนก็สามป๋อง
เย็นยัง
<laughs> ช่างอยากอ้างเนาะ ก็ถือว่า บรรยากาศห่ม ปูสาดลงไปห่ม
โอ้ย แมง
สุดยอด ไล่ก็ละ
อ้าแมง
ก็ได้ว่า บ่มีเวียนหยังส่วนๆนี่ก็ต้องกินมะขามน้อยแล้วก็ นะ จังก็จะออกไปเวียก รสชาติ
โอ้ย
อืมอย่างที่ฟงดองครับ อาบน้ำอาบน้ำก็จะออกไปเวียกไปเลาะ แล้วส่วนนี้กินมะขามน้อยๆนะ ที่เบิดอะไรได้เนี่ย โอ้ยโอ้ย
หมดอ้วนมันกินหลาย
ไอ้อ้วน ทำไมเอ็งกินหลายจังเลย
หยัง เขาก็กินช่องหมาช่องหมา
ตัว หลายเลยเพื่อขี้เหี้ยจังไหน ช่วงนี้ช่วง พยาโควิดระบาด ระมัดระวังเลยพี่น้องเด้อ ออกจากบ้านจากเฮือนก็อย่าลืมใส่ผ้าปิดปากใส่แมสเนาะ อืมนี่ปากครับ
ละ
ส้ม คนเฮานี่ก็ต้องได้กินส้มแน่เนาะต้องให้มีธาตุส้มแน่อยู่ในร่างกายของ บางคนนะเขาเจ้าแต่งแจ่ว น้ำเนาะแจ่วปลาแดกไว้ซะ คุยเป็นตอนเขา กินง่ายๆรสดีไหมเฮ้ยเอามา โอ้ย กินเท่าไหร่ยิ่งส้มก็ยิ่งมัน
สมสิ
รสดีรสดี อืม กูว่าเพิ่นก็มันอยากเข้ากล้องนำ ผู้เจ้ามันนั่งอยู่นี่มันก็มาวุ่นวายนำ เรียนเนี่ย ลึ่งผู้เจ้าพาลงไปอาบน้ำอาบในลึ่งอยู่นะ
ไปเพิ่มไปดูพูดปะ
บรรยากาศพี่น้อง บ้านๆนะ
ข้ามก็เข้าไปเอาอยู่ เพื่อนหัวหน้าเฟอร์นิเจอร์บุต่างหลาย
เจ้าคือบ่ไปเอาอยู่อัน อยู่กันหัวหน้าเฟอร์นิเจอร์
บอกจัดเราพาเฮ็ดเวียก
เจ้าก็ไปจับเฟอร์นิเจอร์ซอยแล้วเหรอวะ มาเทียบเนี่ยเอามาให้คนหนึ่งน้อยหน่า หม้อนะ น้องดอน น้องเผือก อืม ตัวความแซ่บ
แล้วก็ความไวของการกิน เบิดเรียบร้อย
บรรยากาศเดี๋ยวนี้เด้อ สุดใจ ห่มเด้อ อยู่ เฮือนคนมักม่วนนี่มันจะ มีมีห่มเนาะสองสามจุด สิอยู่ใส่ก็ได้
จุดนี้ดีที่สุด
ขยามมันฮ้อนนะ
ห่มกกอันทางแห่งงาม ตัวนั้นนะ
แม่นละ
เอื้อม อิ่มแห้งหมดแล้ว
แห่งห่มมืดมืดนะฮะ
เอาสาดมาปูคักนอนก่อน
แม่ แม่อีกคนละ
โอเค
นอนของเสียงอีดอน
หมดแล้ว
แต่ต้องย่ออันนี้แล้วปะ
มะขามก็หมดแล้ว เรียบร้อยเกลี้ยงเออเติร์ด แต่ข้าวที่มันเป็นดกๆนั่นนะ บ่ได้ค่อยยากนะ
อืม มาพูดนะ
หลายอยู่เนาะครับ
แม่ได้เป็นพวก
หักอันน่ะ หักคนสิไปเอาหนึ่งมี เอาอันนี้ไป มาจากสองหน่วยสามหน่วยไป
เอาเอาเอามาไล่กว่าหน่อยแล้ว
หลายแล้ว
สูง
เอามีดใส่ต้มกบนี่แหละวะ
โกะไม่ถึง
มีน้องเท่านั้น ความฝันอายจึงเป็นจริง ยกให้เจ้าเป็นยอดหญิง
ก็ละ
ทุกสิ่งทุ่มเทด้วยใจ
สอ
ห้องเพลงเกี่ยวเท้าอุ้ยลุย
ละ
นี่มาขามไม่ไม่แล้วไปนอนมีคนอัน
มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
คอยบริการเอาเลยยองเลยลูก
บอถามแม่
โอ้
กินรู้ได้แม่คิดแขวเลย
หัวใจดวงนี้ มีแต่เจ้าเท่านั้น
เออ ถอกใส่อีก
อุ้ยออนไลน์ได้ปะ เอาลง พี่น้องกินกับรสดี
แต่ ต้มก็ไปเอาอยู่หันอันอยู่หันขนาดเพิ่นไปเจอนะคะไม่ใช่
ตั้งแต่เฮาหูจักกัน ทุกคืนวันสุขสันต์หัวใจ กินมาขามแบมร้องเพลงแบม ผม เก่งหน้าไปเลย ว้าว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  บรรยากาศสดๆพี่น้องเอ้ยเงินคนหมักม่วนรถกับไก่ทางวันๆวันๆอยู่
แห่งงามครับ
ฮะ
มาไม่แจ้งไปมันแห่งงาม
ยาวมันใหญ่ยาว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 พี่น้องอืม
เหรอ อืม
กินทงเกลือไปเกลือมันแซ่บ นี่แหละพี่น้องวิถีชีวิตชาวบ้านนอกนะ ก็บ่มีอหย่างไร ก็ขึ้นมาจาก อันนี้ก็เพิ่นไปเลี้ยงควายเผือกเพิ่นมาเพิ่นก็มาพักผ่อนเพิ่นก็มากินชม คือคนมักม่วนนี่ก็ นอนก็หาก็ก็อันสิตื่น กินชมความแล้วสิออกไปเวียกต่างหาก ก็เวียกไปเวียกมันพี่น้องแต่คนมี หน้าที่เบิด เมียก็ลง เลี้ยงควายอยู่นะเพราะมันยังมีอีกเด้ ควายอยู่นาอีกหกตัว นะครับเมียเลี้ยง และตัวที่เจ็ดนี่ก็ควายเผือกกันอุ้ยลุยเลี้ยง คนมักม่วนนี่ก็ ก็ไปเวียกตั้งหากนะ แบ่งกันคนละเวียกว่าซะอยู่เฮือนเนี่ย บางที่ก็คันอันนะ คนมักม่วนนั้น บ่ของคัดก็ จะกลับมาแล้วซ้ำๆนี่เนาะ อันนี้มันขัดข้องนั่นแห้งครับ สวยๆจึงสิออกไป เขาขึ้นมาแต่เวียกแต่ ของพระไพราม ว่า คนมักม่วนจึงออก
เขาเป็นยังวะ
อืมเดี๋ยวเกิกโดนทำ
ไปเวียก
ตกถึงหัวแม่เลยเกิกหัว
ว่า กินข้าวมื้อนี้
ฮักครึ่ง
ต้มมี สองห่อ
เห็นดูสิ
เรียบร้อยแล้ว <laughs> เห็นแล้ว
เขาเป็นยังของเขาวะ
แม่ยัง
เขาคือยังเราไปโลมาอยู่
แม่ไทย
อีเบียนี่สามเถื่
เขาก็มีเรียกของเขาลูกเอ้ย
อย่างไปบ่เห็นได้ยังมาดิ
เรียกเขา อาบน้ำอาบน้ำก็ออกไปเลาะแล้วมันก็ เวลา กลับมาฮอดเฮือนก็ประมาณโมง
สามโมง
สองโมงปลายหาสามโมงจะบ่เกินนี่แหละ เฮ็ดคุมื้อ เรียกคนมักม่วนบ่แม่นว่าสิ ได้หยุดละ ชมชมชม เอาพี่น้อง คลิปนี้ ขอพอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากฝากกดติดตามช่อง YouTube คนมักม่วนแน่เด้อบ่สุผู้สุคน เอฟ ซี ทั้งหลายขอ กราบนบไหวสบายดีบ่สุคนเอ้าคลิปนี้ผู้ข้ากับอุลุย ขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สบายดี